ออกแบบเร็วส่งผลิตไว ใช้แค่ AiHouse ทำยังไงวันนี้ผม Mac BUILTTECH จะพาไปดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราเขียนแปลนขึ้นมาก่อนเลยนะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกเฟอร์นิเจอร์จากโหมดตัว Customize นะครับ ขั้นตอนนี้เราจะเขียนจากหมวด Wardrobe นะครับ ซึ่งในเมนูตัวนี้จะมีตัวโมเดลให้เราเลือก เราสามารถที่จะลากโมเดลนะครับ ไปวางตามพื้นที่ที่เราออกแบบได้เลยนะครับ
Okay.
หลังจากที่เราออกแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ render นะครับ เราก็สามารถที่จะกดปุ่ม
Okay.
render นะครับ ในการตั้งมุมมองของภาพได้นะครับ โดยเราจะมีตัวกล้องนะครับ เราสามารถปรับ นะมุมมองได้นะฮะ ในขั้นตอนการ render เราสามารถเลือกคุณภาพของภาพได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว composition นะครับ ต้องการเป็น 16:9 4:3 3:4 นะครับ แล้วก็ resolution มีให้เราเลือกนะครับ ตั้งแต่ HD ไปจนถึง 4K แล้วก็ 8K เลยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเหมือน template ของการตั้งค่าแสงไฟนะครับ เราสามารถกด apply เพื่อที่จะให้เขา generate ให้ได้นะครับ ว่าต้องการไฟแบบไหนนะครับ แล้วก็สามารถ custom ตัวสภาพแวดล้อมนะครับ แสงเป็นแสงพระอาทิตย์ได้นะครับ รวมถึงบรรยากาศภายนอกนะครับ เรียบร้อยเราก็กด render ได้เลยนะครับ ภาพที่เรา render นะครับก็จะเข้าไปในตัวแกลเลอรี่นะครับ ระหว่างที่เรารอ
Okay.
render นะครับ เราก็จะ Export ไฟล์เพื่อไปเข้าโปรแกรมตัดนะครับ โดยการ Export จะผ่านระบบคลาวด์ทั้งหมดนะครับสำหรับให้เราเช็คในเรื่องของตัวอุปกรณ์ fitting นะครับ โดยตัวโปรแกรมเขาจะมีรูปแบบนะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะใส่ fitting อะไรบ้างนะครับ โดยปกติแล้วตัว fitting ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์จับยึดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ minifix นะครับ high fix หรือพวก lamello lock dowel นะครับ หรือพวกสกรูอุปกรณ์จับยึดต่างๆ รวมไปถึงรางลิ้นชัก บานพับให้เราเช็คที่ในโปรแกรมนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวการปิดขอบนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ปิดด้านไหนนะครับ ด้านที่โชว์หรือไม่โชว์นะครับ จากนั้นเราก็ไปเปิดโปรแกรมนะครับสำหรับที่เราจะจัดเรียงไม้นะครับ
Okay.
เราก็กด generate นะครับ เพื่อให้เขาคำนวณนะครับ ตัวชิ้นงานนะครับเข้าไปอยู่ในแผ่นไม้นะครับ โดยที่จะแบ่งแยกนะครับในเรื่องของสีนะครับจำนวนความหนาไม้กี่แผ่นก็จะเรียงให้เราหมดเลยนะครับ หลังจากที่เราทำไฟล์ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวรูปที่เรา render เสร็จเรียบร้อยพอดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคุณภาพรูปผมตั้งไว้ที่ตัว 4K นะครับ รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมแล้วครับว่า AiHouse สามารถออกแบบและสั่งผลิตได้รวดเร็วทำให้เราประหยัดเวลาการทำงานไปได้เยอะ ถ้าชอบคลิปดีๆ แบบนี้ฝากกดติดตามเพจ Facebook builttech.net ไว้ด้วยนะครับ เราจะมีคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้มาให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
Okay.